สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะจะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะคะเราจะมาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะฝากกดไลค์ฝาก subscribe นะคะให้ด้วยนะคะหรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทสมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีทางไลน์นะ เริ่มเลยนะ เราห่างกันมาสักพักแล้วเนาะ เธอเป็นยังไงบ้างฉันไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเธอหรอกเพราะเธอไม่ค่อยให้ฉันรู้สักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ ความสัมพันธ์สถานการณ์ความรักของเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเธออาจจะต้องตั้งใจให้ฉันรู้ตั้งใจให้ฉันเห็นแต่เดี๋ยวนี้ฉันแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธออะเมื่อก่อนเธอดีกับฉันมากๆแสนดีกับฉันมากๆแต่ฉันเองเนี่ยแหละที่ดื้อเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ให้ความชัดเจนสักที จนเธอรู้สึกว่าเธอควรจะไปหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองไปหาอะไรใหม่ๆให้ความสัมพันธ์ เธอคิดมากและหวาดระแวงกับความสัมพันธ์นี้มาตลอดจนวันที่เธอรู้สึกว่าเธออยากปล่อยมือแล้วเธอก็ค่อยๆปล่อยมือออกไปจนสำเร็จ จนตอนนี้เธอเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเธออยู่กับตัวเองเธอก็มีความสุขดีอ่ะเธอดูมีเสน่ห์มากขึ้นดูรักตัวเองมากขึ้นเธอดูแบบมีมีความสนุกสนานดูชิลๆชอบท่องเที่ยวหรือชอบผจญภัยอ่ะเป็นเธอในเวอร์ชั่นใหม่อ่ะซึ่งมันก็โอเคนะฉันก็รู้สึกว่ามันดีแหละเธอมีความสุขก็ดีแล้วเพราะฉันเองก็อยากเห็นเธอมีความสุขเหมือนกันแม้ในความสุขเธอนะตอนนี้จะไม่ได้มีฉันอยู่ด้วยแต่ฉันน่ะก็ดีใจนะที่เห็นเธอแบบยิ้มเห็นเธอหัวเราะเห็นเธอได้ทำในสิ่งที่เธออยากทำแม้ว่าเราจะห่างไกลกันออกไปทุกทีทุกทีก็ตาม แม้ว่าฉันจะแอบเครียดแม้ว่าฉันจะแอบเสียใจแต่ฉันก็คิดว่ามันก็ดีแล้วล่ะเพราะสิ่งที่ฉันอยากเห็นก็คือเห็นเธอมีความสุขแต่ฉันก็ยังรักเธออยู่ตรงนี้เสมอนะ แม้ว่าเราจะมีปัญหากันแม้ว่าที่ผ่านมาฉันเองจะทำเหมือนไม่สนใจหรือทำเหมือนไม่ให้ใจเธอแต่เธอรู้ไหมตั้งแต่ไม่มีเธอฉันก็ไม่ได้ให้ใจใครเลยนะฉันยังคิดถึงความรักของเธอเสมอแล้วฉันก็ยังมีความเชื่อว่าใจเราตรงกันแม้ว่าวันนี้เธอจะตัดฉันออกไปจากชีวิตแล้วแล้วเธอจะมีความสุขกับตัวเองแล้วก็ตาม แต่ความสุขของฉันน่ะก็ยังเป็นเธอนะ ไว้ถ้าเรามีโอกาสเราก็ไปทำบุญด้วยกันในฐานะเพื่อนหรือคนรู้จักก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งหวาดระแวงหรือเธอไม่ต้องมานั่งเครียดกับฉันไม่ต้องไปคิดมากกับฉันหรือคิดมากเรื่องความสัมพันธ์ของเราอีกแล้ว ฉันดีใจนะที่เห็นเธอเนี่ย พยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เธอมีความมั่นคงในตัวเอง เธอมีความมั่นคงในอารมณ์มากๆแล้ว แล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นเยอะเลย เธอรักตัวเองขึ้นเยอะเลยนะ ความใจร้อนหรือความแบบอารมณ์แปรปรวนก็ดีขึ้น เธอดูเป็นคนนิ่งมากขึ้น แล้วก็มีอีโก้มากขึ้น แต่ในอีโก้ของเธอมันไปในทิศทางที่ดีนะ ที่ผ่านมาเธอมักจะแสดงออกหรือพูดคุย หรือสื่อสารกับฉันตลอด เธอเป็นคนตรงไปตรงมา แต่พอเธอไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้เอาอะไรมาเครียดตรงเนี้ย ดูเธอก็เป็นเธอที่มีความสุขอีกแบบหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ดี ตอนนี้เธอคงห่างไกลจากจากฉันไปพอสมควรแล้ว เธอมีกำแพงหรือเธออาจจะปิดกั้นความรู้สึก ฉันไม่กล้าคาดหวังหรอกว่าเธอจะกลับมา เพราะว่าเราก็ห่างกันไปขนาดนี้แล้วเนาะ แต่ฉันก็หวังว่าสักวันมันคงมีปาฏิหาริย์ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของเรามันจะพังไม่เป็นท่าก็ตาม ฉันก็ยังเชื่อนะว่าเธอเป็นคนรักที่ดี เป็น เป็นครอบครัวที่ดี หรือเป็นภรรยา เป็นสามี เป็นแฟนที่ดีของใครสักคนได้ ถึงเป็นของฉันก็เป็นได้ แต่เธอแค่ไม่เอาฉันแล้วแค่นั้นเอง ถ้าเจอ ถ้าเจอ ถ้าเธอเจอคนที่ใช่ และมีความสุข แล้วได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นใหม่กับใคร ฉันก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าเธอก็อดทนกับความสัมพันธ์หรืออดทนกับฉันมายาวนานมากแล้วจริงๆ ขอบคุณนะที่ผ่านมา ขอบคุณจริงๆ ฉันยังไม่เจอใครที่ดีกับฉันเหมือนเธอเลย แต่ฉันก็ต้องเข้าใจนะว่า เธอได้ตัดสินใจไปแล้ว ที่ผ่านมาฉันอาจจะช้าเกินไป อาจจะทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไป แต่ฉันน่ะก็รักเดียวใจเดียวรักเธอคนเดียวมาตลอดเลยนะ แล้วฉันก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเธอก็รักฉันเหมือนกัน ฉันน่ะคิดถึงเธอมากๆเลยนะ แล้วก็เชื่อว่าเธอคือความรักแท้ของฉัน แล้วก็เชื่อเชื่อแบบนี้ตลอดไป นี่คือข้อความตอนเช้านะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณซึ่งอ่านเยอะมากเลยนะ วันนี้นุ่นอ่านให้เยอะมากๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ราศีหรือธาตุนะคะ ธาตุอะไร ราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขามีตัวอะไรบ้างคะ ถอฐาน ตัว N หรือตัว Z ค่ะ ทอผู้เท่าค่ะ รอจุฬาค่ะ ขออีกสักสองตัวเนาะ ทอทหารค่ะ ตัว K ค่ะ เกิดวันเสาร์วันจะเออวันเสาร์วันพฤหัส วันอาทิตย์นะคะ วันศุกร์ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะเอ่อฝากช่วยสนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาได้นะคะ หรือใครอยากจะกดปุ่มเอ่อ Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณอยู่ข้างล่างคลิปนะคะ อยู่ข้างๆแชร์นุ่นขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะเอ่อไปดูที่โพสต์ได้หรือว่าจะทักมาสอบถามทางไลน์ก็ได้นะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ซึ่งก็ได้ยอดมาพอสมควรแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ครบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนุ่นจะนำเงินไปรวมกับเพื่อนอีกสองคนนะคะ ก็หวังว่าจะครบนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย